ใช่ไหมคะ13กลุภาพัน .69 ก็คือใบอนุญาตทำงานจะหมดทีนี้พอจะหมดเสร็จปั๊บเนี่ยปกติมติคอรมอเขาจะต้องมีการออกมาเพื่อที่จะให้แรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นพมา่าเนียนมาเนาะลาวเวียดนาม <คำ S 2> แล้วก็กัมพูชาปกติจะเป็น4สัมชาติเนี้ยค่ะให้ต่อใบในอนุญาส่วนใหญ่จะหมดพร้อมกันก็คือ13กลุ่มพ .69 แต่ปรากฏว่าตามมติคณะรัฐมนตรีลงประกอบก็คืวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมาประกาศระงับนะคะ การต่อใบอนุญ,ญาตทำงานของแรงงานสัญชาติกัมกพูชาแต่มีเหตุผลนะเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังคือเขาบอกว่าคอรมอเนี่ยมีมติก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการอนุญ,ญาตให้ต่อใบอนุญ,ญาตทํางานของแรงงานเมียนมาลาวแล้วก็เวียดนามต่อเนื่องออกไปจนถึงปี2571แต่ว่าไม่รวมแรงงานสัญชาติกัมพูชาโดยเฉพาะกลุ่มที่ใบอนุญาตเดิมหมดอายุในช่วงกุมภาพันธ์2568 ซึ่งคุณอนุทินชาญวิรากูลมีการสั่งระงับการลงนามในการประกาศผ่อนผันเป็นการเฉพาะนะคะเหตุผลสําคัญที่รัฐบาลต้องชะลอการต่อใบอนุญาตแรงงานกัมพูชาเนี่ยเนื่องมาจากปัญหาด้านความมั่นคงแล้วก็เรื่องของการตรวจสอบตัวตนหลังจากพบว่าแรงงานกัมพูชากว่าแสนคนที่ใบอนุญาตหมดอายุไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถระบุตัวตนหรือว่าที่อยู่ชัดเจนได้นะคะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยภายในประเทศแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงต่ออาชญากรรมข้ามชาติด้วย รัฐบาลเองเขาก็เลยมีแนวทางอย่างนี้เป็นการยกระดับการคัดกรองข้อมูลแรงงานต่างด้าแบบเข้มงวดไปเลยทีนี้ผลกระทบต่อแรงงานต่างด้าก็คือกลุ่มที่กําหนดวันทํางานมาสุดท้ายคือ13กุมภาพันธ์2 5 6 9ที่จะถึงเนี่ยถ้ายังไม่มีประกาศผ่อนผันฉบับใหม่ออกมาก่อนถึงกําหนดวันนั้นสิทธิ์ในการทํางานจะสิ้นสุดลงทันทีแล้วคุณ ต้องเดินทางกลับประเทศกัมพูชาโดยไม่สามารถอยู่ทํางานต่อได้โดยอัตโนมัติไปเลยนะคะทีนี้กระทรวงแรงงานเองเขาก็ต้องมีการไปเตือนทางสั่งนายจ้างบ้างต้องตรวจสอบสถานะใบอนุญาตทํางานของลูกจ้างกัมพูชาแบบละเอียดด้วยถ้าพบว่าไม่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผันตามประกาศอื่นนายจ้างมีหน้าที่ต้องแจ้งจําหน่ายลูกจ้างออกจากระบบของกรมจัดหางานภายใน15วันไม่เช่นนั้นคุณอาจจะเข้าข่ายกระทําผิด กฎหมายว่าด้วยการจ้างแรงงานต่างด้าวซึ่งนโยบายเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก็ได้นะคะหลังจากตรวจสอบความมั่นคงเสร็จแล้วก็ต้องรอดูล่ะไปจนถึงสิบุามกาพันส2569อ่หสิเก้าอะว่าจะอย่างไรอรูอ้้าเกิลาวอย่างที่อื่นอย่างจ้างได้ได้เหมือนเดิมนี่เขาตอบกันไปหมดแล้วตอบไปก็หมดแล้วอย่างเนี้ยของของเมียนมาลาเวียนาเนี่ยตอบกันไปเสร็จได้พร้อยหมดแล้วได้ใบอนุญาตทำงานข้ามประเทศดีอื่นนู่นแล้วถึงเจ็ดหนึ่งแล้วค่ะ เพราะอย่างบ้านเราก็ต้องต่อเพราะตอนนี้ต่อมาสวัสดิภาพดีกว่านะการที่ทำใบต่อแรงงานให้กับชาวต่างเขาไปรพมันเขาเขาก็มีประการเขาเขาได้รักษาโรงพยาบาลนะหมายถึงว่าถ้ามันจําเป็นว่าคือเอาง่ายถ้าสมมุติเราไม่ทําใบอนุญาตทํางานเนี่ยเขาโดนจับปุ๊บเขาคุกนะ คเขาคุกแล้วก็โดนจับตัวส่งนอกประเทศปกติในจ้างก็ต้องเสียค่าปรับด้วยถ้าเกิดคุณรับแรงงานโดยที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานซึ่งอันนี้ราคาที่ต่อต่อเป็นหมื่นนะเป็นหมื่นไม่ใช่เป็นพันนะเองจี้หลักหมื่นนะแต่หลักหมื่นเนี้ยมันก็จะมีค่าประกันไดสองปีอะค่ะคือในหมื่นหมื่นกว่าด้วยแล้วแต่ว่าเครือข่ายในการที่ไปต่อ ่ไรแต่ว่าปกติแรงงานต่างด้าวที่เขาจะต่อบริการทําง,งานได้เนี่ยเขาต้องซื้อประกันมันจะมีประกันแบบว่า6เดือนบังคับเลยว่าคุณต้องต่อพร้อมกับก,บการซื้อประกันด้วยอย่างนี้เป็นต้นเอาเป็นว่าสมมติถ้าเกิดว่าก็าเป็นการป้องกันไหมคะสมมติว่าตอนนี้ก็คือสมมติถ้าเกิดเราเห็นอันนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แต่สิบสามไปต้นไปถ้าเกิดเรายังเห็นคนที่ก็ต้องไปดูว่าเขามีใบอนุญาตทำงานของปีไหนหมดหรือยังสมมติถ้าเกิดเราเนี่ยทุกทุกปีหมดละเพราะว่าจะเกิปีไหนมนแค่สุดมาก สิบสามนแลช่ถ้าเราเห็นะเพื่อนบ้านชาวกมพูชายเดินเต็มเ่ต็มตลาดอ,อยู่เซ้ว่าอาจจะอยู่ด้วยไม่ถูกต้องไม่รู้เลยก็<ม>ต้องเช็คเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ใบอนุญาตทำงานกันมาก่อนหน้านี้แล้วไงดังนั้นพอคุณสิ้นสุดเนี่ยกลุ่มพาพันที่กำลังจะถึงนี้ก็ต้องไปดูว่ามติครมอจะมีการอนุญาตให้คุณต่อใบอนุญาตทํางานหรือเปล่าถ้าเขาไม่ให้ต่อก็แสดงว่าคุณก็ต้องเดินทางกลับมันอัตลมติเลยบ้านเขาบ้านบ้านแม่แม่บ้านมีด้วยหรอแม่ก็เพ่มมีแต่พิ่มมากไง พม่าก็ต้องทําแต่ตอนนี้พมา่าไม่มีปัญหาอือออใช่ไหมมาจากกเรเหลี่ยงมาจากพมา่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องต่อไปก็ต้องต่อกันหมดนะใช่นมเพราะมีบางพื้นที่ที่บางคนเขาไม่ต่อเนี่ยบางที่ตามตลาดอย่างที่แองจี้พูดไปเนี่ยก่อนหน้านี้มีตลาดของเตยก็เรียกว่า ส่งแรงงานก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปตามเช็คเลยว่ามีแรงงานจากสัญชาติไหนบ้างพอไม่มีใบอนุญาตทำงานก็โดนปรับนะฮูแล้วปรับที่แพงมากในจ้างจ่ายกันบานตะไบนะคะเป็นปรับ่หนักนะรั้งหลายมืท่นม่ไดบงใช่โอ้ยเขาปรับหลายเท่าไม่จ้างก็โดนลูกจ้างก็โดนด้วยต้องโดนสองเท่าแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องางเป็นเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงด้วยไงคะอันนี้ชัดนะพอได้ความที่ช่วงหลังเนี่ยมีแรงงานกัมพูชาเนี่ยก่อนหน้านี้หลังจากที่มีการปะทะกันตั้งแต่รอบกรกฎาเนี่ย บางคนเขาก็มีการเดินทางกลับกันไปแล้วใช่ไหมดังนั้นมันไม่สามารถระบุตัวตนและที่อยู่ที่ชัดเจนได้จริงๆถามว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัยไหมอันนี้ก็ใช่จริงๆเลยชัดเจนนะคะทุกครั้งในการตอบไปได้วยทำงานเขาจะต้องระบุเลยว่า,าคุณทํางานเนี่ยหลักแหล่งคุณอยู่ที่ไหนทํางานกับบริษัทอะไรและที่พักคุณอยู่ที่ไหนมันต้องมีการบอกชัดเจนแต่ถ้าอย่างเงี้ยบางทีเขากาลังจะกลับประเทศละไม่รู้ช่วงไหนจะกลับไม่รู้ช่วงไหนจะมาอ,มอย่างเงี้ยมันก็อันตรายอนี้ที่ตรวจสอบไนดะ้เขาบอกมีเป็นแสนคนที่จะหมดอายุแต่ว่าก็ต้องมีคน กัมพูชาอยู่ในบ้านเราก็ได้เกินเยอะเยอะเยอะกว่าเยอะกว่านี้หลายแสนใช่ก็ว่าหลายแสนต้องดูว่าใบงานทีนเขาอยู่ในกลุ่มไหนบางที่มันมีหลายกลุ่มเพราะเมื่อก่อนคนงานก่อสร้างพวกใช้งานก่อสร้างอะกัมพูชาทั้งนั้นแหละใช่ตรงนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนไปกันเดี๋ยวเรามีแคมเปญโตโยต้าอาริกาโตโปรเจก